ของไร้สาระมากเลยนะจ๊ะเนี่ย อันบ็อกแบบรวดเร็ว แทมแทมแทม นี่ รอสายมู เราก็เลยต้องบูชาแมวกวักทรัพย์ อันนี้เป็นแมวกวักทรัพย์รับลูกเดียวรุ่นแรก ประกอบพิธีเทวาภิเษกปี 2562 นี่คือแมวกวักทรัพย์ เห็นปะ นี่ ชัดไหม พามพาม แมวไหม โดเรมอนกวักทรัพย์ อย่างเฟี้ยว ใส่ไว้ในกล่องแบบนี้ ฟุบ นี่ แมวกวักทรัพย์รุ่นแรก เฟี้ยวสุด จบการรีวิว